เป็นมุดง่ามมุดหยังก็แล้วแต่ มันสิบ่ใกล้ปวกเปียกก็บ่ขึ้นเลย
เขาเจ้าขายถุงเท่าใด
พวกลุงหนวดเคยซื้อแต่เก่านั่น 50 แต่เก่าเด้ แต่เก่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ มาพี่น้องเอ้ย ตัดเปิดคลิปเปิดภาพมา หลังจากที่กลับมาจากบ้านนากระปง พี่น้องเอ้ย มาค่ำมืดเติบ เพิ่นมาฮอด โอ้ ขาย อากาศฮ้อน ขายดีแล้วมื้อนี้เนาะ ขายดีอยู่ บ่ได้ดีไปบ่ โอ้ อันนี้รถหยังนั่นนี่
บ่ได้เบิ่งว่าแต่
เออ บ่ต้องเบิ่ง เบิ่งพุ้นละ จักจอกนี่นะ
สอง
สองจอก เฝือกเด้เนาะ กินทั้งมัน กินทั้งเฝือก ติดทั้งเหงือก ติดทั้งฟันบ่ แม่นบ่
สบายดีนะ
เออ ผงกันว่าซื้อมามื้อนั้นบ่ มื้อนั้น มื้อเปิดร้านบ่นี่
โดย
เออ หลายเติบเนาะ ยังบ่ทันเบิด ถุงหนึ่งกะว่าได้จักจอกอะ
ได้ประมาณ 3-4 มื้อเพิ่นขายค่ะ
เออ อัน 3-4 มื้อ มื้อละสามจอก สองจอกติ
โดย
ไปหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้คือสิขายดีแล้ว เพราะว่าเห็นผงส่วนนี้ลดไปได้เติบเนาะ อยู่ ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้อง ยามช่วงค่อยค่ำยามแลงบัดนี้ มาอัปเดตการค้าขายทางกึ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมคือเก่าเนาะ หลังจากที่มื้อนี้ลุงหนวดก็บ่ได้ถ่ายเป็นมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเป็นมื้อมื้อนี้ แต่เช้าจนค่ำมับ <laughs> บ่ได้ไปงานดอกมาบ่แดงนี่ บ่ได้ไปบ่
เบิ่งก่อนถ้าหมดไปบ่หมดแล้วก็นอน
โอ้มีม่วนมีบ่ม่วนอีก
เอ้าเป็นน้ำชวงบ่
เป็นช่วง
โดย
เพิ่นอันนั้นบ่เพิ่นเอาตู้มาเสพมาทำงานอยู่บ่
เพิ่นว่าบางทีเอาบางทีบ่ได้เอา
บางทีมีแต่บางทีคือว่ามีแต่บางทีโลดว่าคือนี่ว่ายาก
เอา
อ๋อ ซื้อ10,000พี่น้องเอ้ย กินอิ่มเป็นครอบครัว
ไป
บ้านไหนบ้านเทอมบ่เทอมน้อยเทอมใหญ่นี่ ฮะ เทอมน้อย เทอมน้อย เทอมน้อยมื้อนี้น้ำปั่นขายเนาะ
มาซอยดองกันเลยแหละ
มาซอยดอง โอ้ ดองมื้ออื่นมาซอยมื้อนี้ติ
มื้ออื่นสิไปสังแลโคก
มื้ออื่นไปเชียงรายโคก ไปดองอีก โอ้คักดีนี่ทั่วถึงอีพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาซอยกันมื้อนี้เนาะ บ้านเฮาบัดซอยกันมื้อผูกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละพื้นที่แต่ละเมืองแต่ละบ้านแต่ละแขวงบ่คือกันอีเด้พี่น้องเอ้ย พอลุงหนวดไปอันว่า ไปถ่ายน้องอันว่าน้องจอย เราจะไปงานดองน่ะว่ะ ทอนถือแล้วคือเด้อเท่าไหร่น่ะ40หรือ30 40บ่ เทอมน้อยพี่น้องเอ้ยเทอมน้อยบ่มีน้ำปั่นเลยเนาะ
ขายเด้
ขายกับบ่ ขายกับ ยันขายบ่ดีคือดอก
โอ้ ปานนั้น
เอ้า คือแต่คนดังเนาะ พี่น้องใส่ดองเนาะ เปลี่ยนด้วยเด้อน้ำล้างนะ นี่มดจะขึ้น
มดขึ้นแค่นี้
อันนั้นคือเขาว่าบ่อยากให้มดขึ้นเด้อตอนที่มันจะขึ้นตอนนี้น่ะ เขาสิแนะนำให้ตัวชื่อโพธิดาน ชื่อโพธิดาน
โพธิดาน
แม่น
คือว่าโบดิดา
ฮะ
มันโอ้โห
ห้านนั้นว่าอัน ตัวไปซื้ออันว่าอันของมาขายเนี่ยมีอยู่ ถามแล้วว่าโพธิดานเป็นธง
โพดิดาน
โพธิดาน
โพดิดาน
โพธิดาน
โพดิดาน
เป็นยาชนิดหนึ่งที่แบบว่า คล้ายๆนายพัก มาแล้วตัวห้อยใส่กับ ตีนเสานี่ ห้อยอ้อมเลย บัดแล้ว เอาน้ำหวดบัดนี่ หวดแล้วก็ห้อยซ้ำอีก บัดที่นี่มดมันสิบ่ขึ้นเลย มันสิเฮ็ดให้มดบ่ขึ้น สิเป็นมดงามมดหยังก็แล้วแต่มันสิบ่ใกล้ปวกเปียกก็บ่ขึ้นเลย
โดย ก็เจ้าขายทองเท่าไหร่
พวก ลุงหนวดเคยซื้อแต่เก่านั่น50แต่เก่าเด้ แต่เก่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ ว่ามันหลายปีละ มันแต่ละเมื่อแต่ละบ้านขายอาจจะบ่คือกันเด้ บางทีอาจจะแพงกว่าถูกกว่าก็มี เพราะว่าตอนนี้มันทันได้ขึ้นนะเฮากันไว้ก่อนถ้าว่าเวลามันขึ้นแล้วเฮาสิไล่บ่ลง
โดย
ถ้ามันขึ้นแล้วนี่
นี่แหละมันกำลังสิขึ้นลูก
ฮะ
มันกำลังสิขึ้น
นั่นแล้ว
หมดตัวก็อันนั้นได้ ตัวก็ไปไหวได้ นี่หมดตัวก็ไปไหวนี่
เห็นบ่
<laughs>
ถ้าว่าเฮามีนั่นมาตอนที่มันทันได้หลายขึ้นเฮามาห้อยใส่รถห้อยตีนมันนี่อันนี้นี่ลงว่าพี่สิบอก ลูกค้าทันได้มาดอก คือแบบจี ตัวห้อยใส่รถห้อยว่านไปอ้อมตีนเสานี่ อ้อมไปแล้วก็น้ำหวดมันเปียกแล้วก็ พักก็ห้อยซ้ำอีกรอบนึง
ให้มันเปียกตลอดเลย
ก็บ่ว่าบ่แม่นตลอดแต่ว่าให้มันมีเม็ดมันน่ะอยู่ในหันแน่นะแล้วก็ให้มันโตที่มันเปื่อยไปนำแน่ มันสิเฮ็ดให้ พวกมดปวก สิบ่ขึ้น
เลย
ปวกก็บ่กัดอีก เพราะว่าลุงหนวดเคยใช้นะ เคยใช้ในเฮือนมุดงามมุดสิเป็นมุดอิหยังแล้วแต่หนีเบิด
พักนะลูก
เอ้าคักดีแล้วบ่เชื่อลองเบิ่ง
นั่นแต่งแล้วชีวิตจะบ่อยก็ว่าบ่ม่วนดอกมัน
ผักอยู่บ้านผัวแล้วเขางั้นเสียงตู้ดังบุ๊บ
โอ้อยู่บ้านลาวหั่น
แม่น เพราะว่าลุงหนวดไป โอ้ไปแล้วบ่นี่นะแม่นว่าไปงานดองบ่นี่ แม่นแล้วสาวบันเทิงบ่นี่ มาพี่เด้อผู้สาวเด้อ สาวบันเทิงมาพี่ สาวบันเทิงพี่น้องเทิมใหญ่ สาวยังนะ สาวแตงบ่
แม่น
สาวแตง อันว่าสาวแตงกับสาวยังนะ
สาวพวง
สาวพวง
แม่น
ใช่ว่าสาวพวงว่าไปเวียงเลย
จัก ตอนได้คือว่าหั่น
เฮ้
ตอนได้คือว่าสิลุงหั่น
ไผสิเว้ามื้อน่ะเฮาฝันบ่ซะ
<laughs> อย่าลุงบอล กูบ่ได้บอกสิลุงได้ล่ะ
แม่นบ่
อะไรลุง
เอ้า ทันแล้วจ้ะ ก็จังว่า เอาตอนเรามื้อนั้นเขาถามว่า สาวน้องแตงอยู่เฮือนบ่เขาถาม อยู่แต่น้องแตงว่าแต่ว่าสะพวงเราไป เวียงว่าซี่แหละ
พี่ใจเอ่ยตอนไหน
<laughs> ว่าที่น้องหนวดมือปานนั้นบ่แม่นนะ มาพี่
เราแต่อายเล่าไปหั่น
ฮะ
อายน้องพวงหันไป
น้องพวงบ่ซะ
โดย น้องพวงเราจะไปแล้วไปส่งอายเราซื้อ
ส่งอ้ายติ
โดย
แต่ว่าแม่นมาจากไสเนาะ โอ้ย ตอนพอดีตอนแรกว่าจะไปถ่ายน้องเพิ่นได้ว่าน้องเพิ่นเป็นกำพร้าเนาะ
โดย
เป็นกำพร้าที่ว่าเราอยู่กับแม่ตู้บ่
ใครน้องแตงค่ะ
น้องแตงนะ
น้องแตงโดย
พอเราที่ว่าฆ่าตัวเองตายแม่นบ่
โดย
แล้วสาเหตุเรื่องหยังนะ
อัน เรา ปะกันกับเมียเรา
อ๋อ
เราจักเป็นจั่งใดตอนแรกเราพันเมียเราเต็มหมดเอาผ้านี่พัน
บ่
โดยเป็นหอยหมดเมียเราเมื่อเฮือนแม่ เมื่อเฮือนแม่บัดนั้นหลายเดือน เราคิดฮอดเมียคิดฮอดลูกแล้วเราก็โทรไปหาเมียเรา โทรแล้วเราขอคืนดีเด้อยากกลับไปอยู่คือเก่าบัดนั้นเมียเราหันมาหับปาก เมียเราก็อยู่เฮือนใต้พุ่น ไกลทุ่งนาเราหั่นเด้เฮือน นาเราตีนบ้านเด้ไกลบ้านแน่ ลุง ก็เลย โทรแล้วเมียบ่เอาแล้วเราก็เอาปืนยัดใส่ปากเลย ตาย เอาตีนยันเด้
หากแต่ว่าแม่เมียเรายังอยู่
โดยเอาผัวใหม่แล้ว
เมีย เมียผัวใหม่ไปอยู่เฮือนผัว
บ่อยู่ดินแม่แล้วเนี่ย
แต่ว่าทั้งลูกนี่บัดอยู่น้ำยาน้ำปูอะ
ย่าก็ย่าใหม่เด้
ยาใหม่
แม่น อันย่าเก่าเราก็เสียแล้ว เราได้ปู
อ๋อ เพราะว่า FC เพิ่นอาจจะจำได้พี่น้องน้องพวงที่ว่าตอนที่ลุงหนวด
โดยแล้วก็มีอีกทางน้องสองคนผู้หนึ่งอยู่หัน นั่นแม่เราก็เสียพ่อเราก็เป็นบ้าก็อยู่นำกันเนาะ
อยู่เฮือนหลังเดียวนะ
โดย มีลูกน้องสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
บ่
โดย
แม่เสียบ่เป็นบ้า
โดยแม่เราเสียออกลูกเด้
พอแล้วตายได้ปีแล้วนางเตง
โอ้หลายปีแล้วแต่กูยังน้อยพุ่น
บ่
โดย แต่น้องแตงก็ยังน้อยพุ่นประมาณ กูจื้อแล้วใหญ่ประมาณจักส่ำใด
พอจะจำความได้เนาะ
โดย
ว่า ນາງແຕງນີ້ກໍຊິປະມານ 16 17 ເນາະ.
ໂດຍ ສ່ຳນີ້.
ຊິຫ່າງ ຄືກໍຊິລື່ນປະມານ 6-7 ປີເນາະ.
ປະມານ 10 ປາຍປີແລ້ວ ຕອນນັ້ນຫັ້ນ.
ໂຕນີ້ບໍ່ຮອດດອກ ປະມານ 8-9 ປີ.
ຄືຫັ້ນ
ຖືວ່າ 7-8 ປີ.
ຄືໃຫຍ່ແນ່ ກູບໍ່ທັນເຮັດຜູ້ສາວເທື່ອ ທາງພໍ່ລາວເສຍ.
ຕອນນີ້ເປັນແລ້ວບໍ່?
ຕອນນີ້ກູເປັນຜູ້ສາວແລ້ວ.
ເປັນຜູ້ສາວແລ້ວ.
ຈົນກູຈະເຖົ້າແລ້ວ.
ອັນເມື່ອກີ້ນີ້ລຸງໄປບ້ານນາບໍ່ ເຂດທີ່ວ່າບ່າວຍາວເຄີຍໄປຖ່າຍຕອນໃກ້ເຮືອນເກົ່າເຈົ້າຫັ້ນເດ້.
ອໍ ແລ້ວຈັ່ງໃດລຸງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ?
ໄປ ລາວບໍ່ຢູ່ ພໍ້ແຕ່ເອື້ອຍລາວ.
ອໍ
ເອື້ອຍລາວ ລາວວ່າຮູ້ຈັກໂຕຢູ່ບໍ່?
ຮູ້ຈັກ.
ລາວຊື່ຫຍັງເນາະ?
ແລ.
ເຈີມ ຊື່ແລເນາະ.
ໂດຍ.
ລາວວ່າ ລາວວ່າ ລາວມາແຕ່
ນອນນຳກັນເດ້ແຕ່ດົນ.
ບໍ່?
ໂດຍ ຄືໄປອັນຢູ່ບ້ານນາບໍ່ຫັ້ນເດ້ ລາວກໍມານອນເຮືອນຄື. ຕອນແຕ່ຍັງນ້ອຍ.
ໂອ້ ໄປພໍ້ລາວຕອນນີ້ລາວງາມເດ້ ງາມ ງາມກວ່າໂຕອີກ.
<laughs> ເອົ້າ ກໍວ່າແມ່ນວ່າ ຄືວ່າຄືງາມລຸງເອີຍ.
ລາວຫາຊິມາແຕ່ກຸງເທບ.
ອໍ ລາວເອົາຜົວແລ້ວ?
ຍັງ.
ເອົາແລ້ວ.
ເຂົາເອົາ ເຂົາວ່າມັນເປັນແມ່ຮ້າງ.
ກໍເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນແຕ່ງເທື່ອ ແມ່ລາວກໍເວົ້າເດ້.
ບໍ່ ຖາມລາວວ່າ ລາວວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ບໍ່ຮູ້.
ຖາມ
ອັນຄືໄປຖ່າຍທາງລຸງທາງບ່າວຍາວຕອນນັ້ນຫັ້ນເດ້ ທາງແມ່ລາວກໍວ່າເອົາຜົວແລ້ວ ວ່າຍັງບໍ່ທັນແຕ່ງເທື່ອ.
ຢ້ານເອົາ ຢ້ານປະກັນໄປຈັ່ງໃດ ເຮົາຖາມລາວວ່າ ແຕ່ງງານບໍ່? ຍັງບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ລາວວ່າ ມີຜູ້ບ່າວບໍ່? ບໍ່ ລາວວ່າ. ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບນະ ເຮົາກໍວ່າບໍ່ໄດ້ຖາມຫຍັງວ່າເປັນແມ່ຮ້າງຫຼືນາງໝ້າຍ ເຮົາຮູ້ແຕ່ລາວບອກວ່າໂສດ ລາວບອກອັນນີ້.
ຮູ້ໄດ້ຍິນທາງແມ່ເພິ່ນເວົ້າຕອນນັ້ນເດ້ ຄືຖາມໄປທາງ ອັນເປັນໝູ່ກັນເດ້ ກໍຖາມຊື່ໂລດ. ທາງແມ່ເພິ່ນວ່າລາວເອົາຜົວແລ້ວ ຕອນນີ້ລາວໄປໄທ.
ຢ້ານອາດຊິປະກັນໄປຈັກ
ໄປພ້ອມກັນຕິ ໄປກັບຜົວລາວຫັ້ນ.
ຢ້ານປະຮ້າງກັນບໍ່ຈັກດີເລີຍເນາະ. ເຮົາກໍ ໂຕນີ້ກໍເພາະວ່າຕຳຫຼວດກໍບໍ່ໄດ້ຖາມ ບໍ່ໄດ້ຖາມໃນຄລິບເດ້ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງ ຖາມຫຼັງໄມຊື່. ຖາມແຕ່ວ່າ ຫາ ນ້ອງລາວຊື່ຫຍັງນະ?
ແລ.
ບໍ່ ນ້ອງທີ່ບ່າວຍາວຖ່າຍນະ.
ຜູ້ໃດ? ນ້ອງພວງ?
ບໍ່ແມ່ນ ບ່າວຍາວຖ່າຍ ນ້ອງຊື່ແລນະ.
ຊື່ແລ ກູລືມແລ້ວລຸງເອີຍ ຈັກຊື່ອີຫຍັງ ປອນວິໄລ.
ປອນວິໄລບໍ່ຊະ?
ຈັກປອນວິໄລອີຫຍັງ ກູລືມ.
ບໍ່ແມ່ນດອກ ປອນວິໄລ ຄືຊິປິກບິກບຶກບຶກນີ້ແຫຼະ ປິກອີຫຍັງສັກຢ່າງແຫຼະ ເຮົາກໍຈຳບໍ່ແນ່. ໄປວຽງກັນໄດ້ນະ.
ໄປແລ້ວ
ໄປແລ້ວ ອັນນ້ອຍໆນະ.
ໄປຕ້ອງເຮັດງານບ້ານແລ້ວ.
ໄປວຽງແລ້ວລະວະ ພໍແຕ່ຄົນຊື່ແລນີ້ ຕອນແລກວ່າຊິຖ່າຍລາວ ລາວວ່າມື້ນີ້ຍັງບໍ່ພ້ອມລະວະ ຖ້າພ້ອມກ່ອນວ່າ. ເຮົາເລີຍຖາມວ່າຜູ້ສາວບໍ່ ລາວວ່າຜູ້ສາວ คือแม่ฮ้างว่าบ่ นี่แต่งงานแล้วว่าบ่ ว่าซั่นนะ แต่ว่านี่เว้าหลังไมค์เนาะ ก็บ่ได้ถามรายละเอียดหยังมากมายดอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะ เฮาก็ถามนั่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันพร้อม มื้อใดพร้อมเพิ่นสิให้ บ่ว่าง่าย ยังบ่ได้ตั้งหลัก มาแต่ไฮ่ มาแต่สวนมัน ยังเมื่อย ไปสวนมันเมื่อยๆ แล้วก็เลยแบบว่า ยังบ่ได้ตั้งหลัก ยังอายอยู่ ก็เลยแล่นปุ๊บ <laughs> แล่นปุ๊บแล่นปุ๊บ ลุงหนวดก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย เฮ้อ อยู่ไส
อยู่งานแต่งหั้นแหละ
โอ้ คือไปเต้นมาจักนี่ อ๋อ บรรเลงแล้วพี่น้อง ไปบาร์นี่
ไปแท้มื้ออื่นเด้
มื้ออื่นจักโมง
ก็น่าจะไปเช้าแน่ เขาก็ไปแต่งหน้าเลย
มื้ออื่นเฮาจะไปถ่ายตอนตัวแต่งหน้าเด้อ
โอ้ย ลุงเอ้ย <laughs> ลุงบ่ทันดอก
เฮาสิมาตั้งแต่ 5 โมงพุ้นนะ
เออ เชื่อลุงกันจัดเลยลุงทัน
เออ เอ้า จะฮู้ว่าฝีมือตัวเป็นจังได๋ เอ้า ฮะ
กูก็อายอะลุง
เอ้า มีความสามารถสิอายหยัง ถึงเทื่อถ่ายลงไปแล้ว คนบ้านใกล้เฮือนเคียงที่เขาฮู้ว่าโตแต่งหน้าแต่งตาเจ้าสาวสวยงาม เขาอาจสิติดต่อมาหาโตได้ซะ
อ๋อ งามบ่งามหั่น ทางน้องเพิ่นว่าบ่ว่ากัน
บ่ว่ากัน
โดย คือบอกได้ คือแต่งบ่งามได้ เพราะว่าคือบ่ได้เป็นร้านเสริมสวย คือเคยแต่งแต่หน้าเอง คือบ่รู้จักว่างามบ่งาม
เพิ่นคิดได้จ้ะ เพิ่นจั่งให้ เพิ่นจั่งมาหาโตถ่าย อันไปแต่งหน้า
ก็บ่ฮู้ลุง
บ่
คือถามทางน้องไปแล้ว เอ้า อันผู้สาวคนในบ้านก็หลายคน คือมาหาเอาเขาแล้วว่าบ่ ทางเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะ
อ๋อ
ทางแบบพ่อตู้ลาวหั่นเป็นอ้ายของพ่อตู้คือนี่เด้
โอ้
ก็เลยแม่ลาวก็ เจ้าก็จะเอิ้นเอ้ย แต่ว่าลูกน้องลาวหั่น
น้องบ่นะ
โดย แต่แม่ลาวเสียแล้ว พ่อก็เสีย
สาคูนะ
โดย
เอ้า
ลาวอยู่แต่นำปายซื่อ
นั่นนะ
โดย
บัดนี้ลาวไปอยู่นำผัวบัดนี้เนาะ
โดย แล้วว่าสิเอาอันเจ้าแต่งอยู่ฮ้าน แต่ว่าราคาแพงโพด แล้วว่าแต่งซื่อ 800,000
แต่งซื่อ 800,000
โดย
เขาบอก
อันเครื่องสำอางของเขาหมด เขาแต่ก็จะว่าแต่งให้ซื่อ 800,000
แม่น ไปแต่งแล้วก็มาบ้านติ 800,000
โดย
แล้วก็หลังจากผูกแขนแล้ว แล้วก็ล้างหน้าออก เสียเงิน 800,000 หายกับตา
ว่าเขาเจ้ามาแต่งอยู่เฮือนนี้
มาแต่งเฮือนเลย
โดย
คือว่านะ ก็ว่า ถ้าว่าคนที่เพิ่น ຄອບຄົວ ເວົ້າງ່າຍຄົນທີ່ເພິ່ນຖານະເນາະ ທີ່ດີແດ່ກະເພິ່ນກະອາດຊິຈ້າງເນາະ ລາຄາເພິ່ນກະພໍຟັງ ແຕ່ວ່າສຳລັບຄົນທີ່ຫາເຊົ້າກິນຄ່ຳຄືເຮົາ ມັນກະສູ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ກະຖືວ່າແພງເກີນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປມຸມນັ້ນໄປ ມຸມນີ້ມັນຕູ້ດັງເຕັມໆມາ. <laughs> ເປີດບໍ່ໄຟຂ້າງນອກນະ ເປີດໄໝ? ສຽງຕູ້ມັນດັງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ ມີສຽງລົບກວນແດ່. ຍັງດີວ່າເປັນເພງລາວເນາະ ເພງລາວກໍຢ້ານກັນນະ ດ້ານທີ່ລິຂະສິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍເຫັນຊ່ອງປິວຫຼາຍຊ່ອງເລີຍ ຊ່ອງບ່າວຈັນ ຊ່ອງບ່າວລີພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າຕິດແດງຕິດຫຍັງແລ້ວກໍຫ້າມລົງຄລິບ ລົງໂທດພີ່ນ້ອງ ໜວດກໍຢ້ານກັນນະ.
ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເລີຍ.
ລົງກໍເປັນທິດພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອຊິລົງໄດ້.
ອີຫຍັງລູກ?
ຮະ?
ຫຍັງ?
ເກຍປ່ອງອີຫຍັງນະ? ລູກຄ້າ ລູກຄ້າບໍ່? ລູກຄ້າມາອີກແລ້ວ. ໂອ້ ສຽງເພງດັງວ່ອງໆມາ ແຈ້ງຄັກແລ້ວບາດນີ້ພຸ້ນ. ຊິມີບໍ່ນະ? ຊິມີ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ໄດ້ຂາຍຫຍັງແດ່ນະມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ບັດກໍໄດ້ຂາຍ ນ້ຳປັ່ນກໍໄດ້ຂາຍ ຂະໜົມກໍໄດ້ຂາຍ ຂາຍ
ຂະໜາດຫຼາຍຢ່າງເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ຳປັ່ນນີ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ເນາະ ເບິ່ງນີ້.
ໂດຍ.
ຖືວ່າສົມມາຄວນຢູ່ ນ້ຳປັ່ນ ເບິ່ງຈາກການກະຕຸກໜູນຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ຕົວໃດກໍຈະມາກິນນັ້ນເບິດ.
ອັນນີ້ຫຍັງນະ?
ຊາຂຽວ.
ຊາຂຽວ. ໂດຍ. ອັນນີ້
ແຕງ.
ແຕງບໍ່ຊັ້ນ?
ໂດຍ.
ເອົາ ນຶກວ່າຊາເຢັນເດ້.
ແມ່ນ.
ພີ່ເນາະ ຊານົມເຢັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂກໂກ້ ໂກໂກ້ ເຮົາເຫັນເຊົ້ານີ້ຄືເຕັມວະ ແມ່ນບໍ່?
ຊ່ຳນີ້.
ໂອ້ ສະແດງວ່າໂກໂກ້ຂາຍເບິດຊ່ຳນີ້ ຫຼາຍເຕີບເດ້ ຫຼາຍຈອກເຕີບເດ້ນີ້.
ໂດຍ ຫຼາຍຢູ່.
ນ້ຳແຂງເກີດຈາກເບິດໄປຈັກບໍ່?
ຍັງ ນ້ຳແຂງ ອັນແຕ່ມື້ນັ້ນແຫຼະເດ້.
ສະແດງວ່າມື້ນີ້ກະຊິວ່າຊິຂາຍດີກວ່າທີ່ຜ່ານມາຢູ່ໄດ໋ເບິ່ງນີ້.
ໂດຍ.
ອາກາດກະບໍ່ໄດ້ໜາວປານໃດ ກະບໍ່ຮ້ອນປານໃດເນາະ. ຖ້າວ່າມັນອາກາດຮ້ອນນີ້ ໂອ້ ຢ້ານແຕ່ໂຕບໍ່ມີເວລາກິນເຂົ້າ. <laughs> ເອົ້າ ອີ່ຫຼີໄດ໋.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ມັນເປັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ.
ໜາວແຮງເດ້ ແບບມື້ນັ້ນເດ້ ຄືຈົນບໍ່ກ້າກິນມື້ນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ໜາວບໍ່ໄດ້ໜາວ ແຕ່ມັນຈະບາດເຮົາຊື່ໆ ໜາວ ໜາວຢູ່ກະດູກ.
ມັນເຢັນແຮງເກີນປົກກະຕິແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ພິກນີ້ຄືຊິຫຼາຍຖົງແລ້ວຈັກນີ້.
ຈັກຍັງຈັກຖົງລຸງເບິ່ງກ່ອນ.
ยังเหลือหกถุง
เห็นหก มื้อนั้น
หมดประมาณสี่ถุง
สี่ถุงเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นเฮาให้โตเฮ็ด 10 ถุงเนาะ
โดย
อันนี้แหละโตจึงสิได้ฮู้ว่า ขายได้เท่าใด เท่าใด มันสิได้แบบฮู้แบบนี้แหละ
โดย
มันต้องแยกแบบซี้ โอ้ มีหลายอันหลายแนวเนาะ บาดนี้ครบ มาเติมเงินก็ได้ขาย ขายจักใบแล้ว
สามใบ
สามใบ ใบเท่าไหร่
ใบ 11
11
โดย
ใบเท่ากับว่าได้กำไร 1,000 กีบเนาะ
โดย
<laughs> กะพอดี เฮากะเอามาติดไว้ในฮ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่า
เจ้ามาถามก็อันข้าวปุ้นแห้ง แล้วก็บ่ได้ซื้อมา
ปุ้นแห้ง
โดย
กะบางเทื่อมันมาแล้วขายบ่ดีก็คือว่าหั่นแหละ คำเฮาก็ต้องเบิ่งว่าคนนิยมกินนำเด้ บางเทื่อมาถามแต่ผู้เดียวนี่ก็บ่ไหวก็ได้ สิมาลงไว้
โดย
เนาะ <laughs> หลักๆ เลยขนมนี่ส่วนใดขายดีนี่
จักบ่ได้เลย แต่ขนม
<laughs>
คือกันหั่นเนาะ ขายมื้อละสองสามถุง
อันนี้นี่คือยังบ่ได้ขายจัก
ขายสองอัน สามอัน
ขายสองสามอัน
โดย สามอัน
ตั้งแต่ซื้อมานะ
โดย ได้ 9,000 กีบ
9,000 กีบ
โดย
อันนี้มาใหม่บ่นี่
โดย
อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ 2,000
อันหนึ่ง 2,000
โดย
ขนมตัวเด็กน้อย <laughs> เนาะ น้องเอ้ย ถือว่าตั้งแต่ว่าเปิดฮ้านมา ถือว่ามื้อนี้เนี่ยขายดีกว่าหมู่แล้วเนาะ
โดย
มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งอาจสิขายดี เพราะว่าคนมางานดองเนาะ เพ่นพ่านบ้านน้อยบ้านใหญ่เนาะ
มื้ออื่น อย่าง คือไปผูกแขน คือจะได้เปิดอยู่บ่ งานแขน คือกับผูกแล้วคือ กลับมา
เฮาก็ผูกแล้ว แต่งหน้าแต่งตาแล้ว แล้วก็กลับมาเปิดฮ้านขายปกติแหละ
โดย
เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่แช่เบิดมื้อแม่นติ ถ้าเฮาแช่แบบเฮาเบิดมื้อเว็นน่ะ ยังว่าเฮาอาจสิบ่ได้มาเนาะ อันนี้มีแต่ว่าผูกแขนผูกหยังแล้ว แล้วก็แสดงความยินดีนำเพิ่นนะ เล็กๆ น้อยๆ
โดย
แล้วก็
ลาวเป็นรุ่นน้องเลย ลาวหากันใหญ่
สาวคู่นะ
แม่น
เขาเดี๋ยวเขาว่าอายุหลายนะ
ลาวเป็นเอื้อยกกลาวหั่นผู้หนึ่งหั่นเด้ ผู้ใจๆ หั่น เอื้อยกกนะหั่น แล้วเอื้อยกกแล้วก็เอื้อยผู้หนึ่งก็ได้ลูกแล้ว ว่าเอื้อยผู้หนึ่งหั่นยังบ่ทันได้ผัวได้ลูกเทื่อ เอื้อยผู้หนึ่ง ที่สองก็ได้ลูก บัดน้องที่สามก็ได้เมียได้ลูก บัดนี้น้องที่สี่ก็เอาผัวบัดนี้
ว่า
โดย
เพราะว่าคนชื่อครู ชื่อครูนี่ เฮาคิดว่าเป็นสาวครูนี่ เฮาคิดว่าอายุประมาณ 30 พุ้นนะ คนหุ่นใหญ่เนาะ หุ่นคล้ายๆคนมีอายุ
โดยเราหากก็สอนปีกายนี่กับปีนี้ติเราเรียนบ่ได้จบดอกลุง แต่ว่าสอนนักเรียนอนุบาลซื่อๆโดย
เขาเรียกว่าครูอาสา นะยังเป็นครูอาสายังบ่ได้บรรจุ
โดย
เพื่อเผลอแน่
แต่ว่าก็ได้กินเงินเดือนอยู่เดือนหนึ่งประมาณ1.5 ล้าน เพราะว่าอยู่บ้านบ่ค่อยมีอันเสาครูเด้ มีครูหลายเลย จังได้ยัง
โอ้ โหมาอีกแล้วบ่กินนี่คือเห็นโอ้เผาแห้งใส่ชิ้นใส่ อันนั้นไปเลยผู้คักกะดีผู้ ใช่ว่าตัวซื้อเบียร์จ้ะ เอ้า ตัวซื้อเบียร์ใช่มื้อน่ะ ขายพรไผใส่พรน่ะ ใส่พร เฮามายืนอยู่นี่ลูกค้าดีๆดีเลยนี่เฮาตั้งแต่เฮามานี่ ได้ขายตลอด รอเบียร์มาแต่ห้านได้ปะ
ก็เจ้าชื่อมาแต่พลานเด้
โอ้ซื้อมาไปซอยหมู่
โดย
ตัวไปซอยเขาได้เอายังไปซอย
โอ้ยกูบ่มีเงิน
อย่าเตรียมมัน
บ่ยัง
บ่ได้มีเบียร์มีหยังซอยเขาบ่
ทางแม่เพิ่นเด้ไปซอย
เพราะว่า เป็นพี่น้องกันเนาะก็อยาก นักแน่สักหน่อยพี่น้องการซอยดองซอยหยังกะ
38นะ
38
ใจเด้อ
ซองเท่าไหร่นะ
ซอง12,000
โอ้ ขาย ได้เรื่อยๆเนาะมื้อนี้ ขอให้ดีขายดีขายดีปีใหม่ใกล้สิมาฮอดแล้ว เนาะพี่น้องก็เสียงตู้บนพี่น้องเนาะหน่วยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้ทั้งคือเนาะลำลาทั้งพี่น้องเด้อขายรับขายดีเด้อ ดีๆขายดีๆขายร่ำขายรวยบาทนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยก็ยินดีกับน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ถือว่า ขายดีกว่ามื้อที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อันหน่วยขอจบคลิปปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็มีอย่างไรเนาะมาอัปเดตให้พี่น้องซีได้เบิ่งกันชมกันคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ดีมีแฮงเด้อร่ำรวยร่ำรวยขายดีสบายดี